านแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษามาสั่งไปได้ เฮ็ดจังใดคำเจ้าละคำเจ้ายังเจ้าบอกยังว่าตาสำคัญ มันในสัญญา สักกะจันเร
แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอานันต์บุรณกิติกับบทเพลง
แก้ว
ก็ยังเหลืออีก
สู้โค้งของเรานะคะ เตรียมความพร้อมแล้ว
ครับซึ่งในส่วนของอำเภอกุดชุมนะครับนักร้องชาย
ของเรายาวกว่าพี่หญิงนะคะ ของเรายาวกว่าพี่หญิงนะคะ
โอ้โหเสียงปรบมือและก็กำลัง
ไปใส่ น้องน้อง เจ้า มาสัญญา
แฮงกาย แลกเงินทองเพื่อสิมาขอแต่งหล้าตามคำมั่นสัญญา
ที่อยู่ในมือของดิฉันนะคะก็เป็นรางวัลที่จะลงเพิ่มเข้าไปอีกนะคะนี่ก็คือด้านของเครื่องซักผ้า ลงไปเลยเครื่องซักผ้า มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้า หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ พัดลมใบพัดนะคะกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะคะหมวกกันหมอนใบใหญ่รวมไปถึงการต้มน้ำไฟฟ้านะพัดลมตั้งพันพี่น้อง สักขีพยานนะของเรื่องพี่น้องชาวยโสธร ส่งลงไปค่ะส่งลงไปส่งจักรยานลงไปนะคะแต่ที่แน่ๆ ช่วยกันส่งนะคะ
นะครับตอนนี้พี่น้องนะครับ มอเตอร์ไซค์ลงไปแล้วสองคัน ผู้บ่าวน้อยมาอีกแล้วผู้บ่าวน้อยโชคดีเนาะ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลย่อ
200มาหัวหน้าเนี่ย
นะนำทีมโดยท่าน
มีแต่ไทยกันเองเลยเนาะ
หาใบใหญ่อยู่ในเมืองค่ะอยู่ในเมือง
ชายนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านพรชนกตั้งสิริกุลรองนายกนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้รางวัลจะออกแบบรัวๆนะคะเชิญทุกท่านได้
ชาญชัยสอนศรีวิชัยนะครับร่วมมอบรางวัลใหญ่นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะครับนี่คือภาพแห่งความยินดีนะครับ ของผู้โชคดีครับคืนนี้นะครับ นะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรายกโป้งนะครับยกโป้งครับ
จักรยานอีก
เจ็ดนะคะมอเตอร์ไซค์เครื่องซักผ้านะคะ เรียนเชิญที่บ่อมัจฉากาชาดเลยค่ะ
กันนะครับ ผมขอช่วง พิเศษนะครับ
สงสัยรางวัลใหญ่จะออกรอบนี้เนาะนะครับเนาะ
ช่วงนาทีทอง
นาทีทองนี่ล่ะ
นาทีทองรางวัลใหญ่
เอา
จะออกด้วยนะครับ
แถว